สวัสดีครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งผักครับพี่น้อง นี่ครับ ผักที่ปลูกไว้ครับ นี่ครับ ผักสลัดพี่น้อง นี่ครับกอใหญ่ๆพี่น้อง นี่ครับ นี่ ผักสลัดสีม่วงๆครับพี่น้อง เรดโอ๊ก นี่ครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งมองผลครับ นี่ครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูกแบบ น้ำวนครับพี่น้อง น้ำไหลครับ อันนี้เป็นผัก มินิครอสครับ สลัดมินิครอส อันนี้เป็น สลัดหอมครับพี่น้อง นี่ครับ อยู่ข้างนี้ นี่ครับ อันนี้พ่อเก็บแล้วพี่น้อง อันนี้รุ่นรุ่นหน่อยครับ รุ่นสองครับ นี่ครับ รุ่นสอง มีสองรุ่นครับ นี่ครับ ปลูกเองครับพี่น้อง นี่ครับ อันนี้มีห้อยเก็บไปกินบ้างแล้วครับ เก็บไปกินบางส่วนแล้วครับพี่น้อง กรอบครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามได้ไหมเด้อพี่น้อง อิสานพอกะเทินครับพี่น้อง คลิปนี้ก็สวัสดีครับ